ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน เวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์ เราจะต้องทำใจของเราว่า ขณะนี้เรากำลังฟังพระบิดาเจ้าพูด คือไม่อยากจะฟังเฉพาะบางสิ่งบางอย่างที่พระองค์พูดเท่านั้นแต่ให้ฟังทุกเรื่องที่พระองค์อยากจะพูดกับเรา ในพระคัมภีร์ จากหนังสือเอเสเคียลนั้น เขาบอกว่าทูตของพระเจ้านำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูพระวิหาร ที่นั่นมีสายน้ำไหลออกมา จากใต้ธรณีประตูพระวิหาร และออกไปทางทิศตะวันออก เพราะพระวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกน้ำนั้นไหลออกมาจากด้านขวาของพระวิหารและทางทิศใต้ของพระแท่นบูชา น้ำที่พวกเราได้ยินเมื่อกี้นี้ ก็คือ น้ำที่มาจาก พระเป็นเจ้านั่นเองเป็นการประทับอยู่ของพระองค์ บางครั้ง พระองค์ดูเหมือนว่าจะอยู่ห่างไกลจากเรามากเลยนะพี่น้องเป็นต้นเวลาที่พวกเรา คล้ายๆกับ ประสบกับความล้มเหลว ความลำบากเนี่ย บางครั้งเราบอกพระเจ้าอยู่ไหนแต่พระองค์ก็อยู่ใกล้อยู่ดีล่ะเพราะพระองค์ไม่เคยจากเราไปเลย ประชากรอิสราเอลก็เช่นกันนะครับ สมัยก่อนนี้เขาชอบไปกรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็ ที่ไปก็เพราะว่าพวกเขา รักสถานที่พระเป็นเจ้าประทับอยู่คือวิหาร เมื่อพระวิหารสูญไป ถูกทำลายและชาวบ้านชาวเมืองก็ถูกกวาดต้อนไปโดยชาวบาบิโลนนี่นะครับ มันก็เกิด วิกฤตของความเชื่อขึ้นมา ถามว่าพระเป็นเจ้าทิ้งเขาแล้วหรือ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ประกาศกเอเสเคียลก็บอกเปล่าพระเป็นเจ้าไม่ได้ทิ้งเขาหรอกพระองค์ก็อยู่ใกล้เขาเหมือนเดิมนั่นแหละ พระองค์อยู่ใกล้ และพระองค์ก็มีแผนการใหม่แต่ละครั้ง ที่ประชากรอิสราเอลได้ ทำลายแผนการของพระองค์ ฉะนั้นวิหารที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาหลังจากที่ถูกทำลายแล้ว แล้วก็เป็นที่ประทับอยู่ของพระองค์ท่ามกลางประชากร จากที่พักของพระองค์หรือที่พำนักของพระองค์เนี่ย พระองค์ก็จะส่งพระหรรษทานออกไปมากมายให้แก่ทุกๆคนที่แสวงหา เพราะว่าพระองค์ พร้อมที่จะต้อนรับทุกๆคน ส่วนในบทอ่านพระวรสารในวันนี้ ก็มีเรื่องของพระเยซูเจ้าไปที่เยรูซาเล็มใกล้กับประตูแกะมีสระชื่อเป็นภาษาฮีบรูว่าเบเธสดาเป็นสระอันหนึ่งที่เขา เอาไว้สำหรับ ใช้ ในเวลาที่ มีคนป่วยนั้น เขาบอกว่าจะมีเทวดามา แล้วก็ คนป่วยก็จะถูก หย่อนลงไปเพื่อจะรับการรักษา คราวนี้ไอ้คนป่วยบางคนไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะ ทันคนอื่นได้เมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีโอกาสที่จะรับการรักษาพระเยซูเจ้า เห็น คนป่วยนอนอยู่ทราบว่าเขานอนป่วยมานานแล้วจึงตรัสกับเขาว่าท่านอยากจะหายป่วยไหม คนป่วยนั้นตอบว่าท่านขอรับไม่มีใครช่วยจุ่มข้าพเจ้าลงไปในสระเมื่อน้ำกระเพื่อม พอข้าพเจ้ามาถึงคนอื่นก็ลงไปก่อนแล้ว ตอบด้วยความสิ้นหวังหมดหวัง และคล้ายกับในชาตินี้คงไม่มีโอกาสอีกแล้ว แต่เมื่อพระเยซูเจ้าได้ อยู่ต่อหน้าเขาพระองค์พูดว่าจงลุกขึ้นยกแคร่ที่นอน และเดินไปเถิด ชายผู้นั้นก็หายเป็นปกติทันทีเขายกแคร่ที่นอนและเริ่มเดินไป พี่น้องพระคัมภีร์ เป็นต้นพระคัมภีร์ใหม่เนี่ย พวกเราพระคัมภีร์กับพระธรรมใหม่เนี่ยพวกเราก็บอกกันว่าต้องอ่านวันละหนึ่งหน้านะ สัญญากับตัวเองนะ แล้ว เราก็จะเห็นว่าพระเป็นเจ้าพระเยซูเจ้าเป็นใคร เราจะได้เห็นว่าพระองค์ทำอะไรบ้าง เราจะได้ยินว่าพระองค์พูดอะไร ฉะนั้นถ้าหากเรา ซื่อสัตย์ ต่อการที่ อ่านพระคัมภีร์ เราก็จะ มีโอกาส ได้รู้จักพระเยซูเจ้ามากขึ้น มีโอกาสที่จะได้ยินเสียงของพระองค์บ่อยขึ้นจริงไหมครับ ในพระธรรมใหม่ที่พูดถึงการหย่อนคนป่วยลงไปในสระแล้วก็เขาไม่มีโอกาสเนี่ย เราก็จะเห็นว่าพระเยซูเจ้าถามว่า ท่านอยากจะหายไหม และคนป่วยคนนั้น ก็เห็นความจำเป็นที่ จะได้รับความช่วยเหลือจากพระเยซูเจ้าเพื่อรับรับการรักษา เขาก็ตอบว่าต้องการนะครับ เราก็เห็นพระเยซูเจ้า เป็นท่อทานแห่งชีวิตจริงๆแล้วก็ เป็นเจ้านายของวันสะบาโต คือวันที่ห้ามทำงานด้วย เวลาที่พระองค์ตอบ พวกฟาริสีที่ต่อว่าพระองค์ทำอัศจรรย์ในวันวันพระเจ้าเนี่ย พระองค์ก็บอกว่าแล้วถ้าหากแกะหรือว่าวัวของท่านตกไปในบ่อในวันนั้นน่ะท่านจะไม่เอามันขึ้นมาหรือถามถามกันแบบแบบตรงๆเลยพวกนั้นก็คงจะตอบไม่ได้เพราะว่าเขาทำอยู่แล้ว คราวนี้พระองค์รักษาคนป่วยในวันของพระเจ้าเนี่ย ก็เป็น โอกาสที่เหมาะสม ที่พระองค์จะต้องช่วยคนที่ไม่สามารถที่จะรักษาตนเอง แล้วก็ไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าอยู่กับเขา แล้วก็ จะเห็นว่า พระพรของพระองค์หลั่งไหลมาหาเขาเนี่ย ก็ทำให้ เขาได้รับพระพร เต็มๆเลย พี่น้องครับ หลายครั้งเราอายที่จะบอกกับพระเยซูเจ้าว่า เราพิการทาง จิตใจบ้างว่าเรามีบาปบ้าง เรามีความเจ็บป่วยทางกายบ้าง เพราะเรารู้สึกโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนบ้างเนี่ย เรากล้าที่จะพูดกับพระองค์ไหมว่าถ้าหากพระองค์พอพระทัย พระองค์จะทำให้ลูกได้หาย พูดแบบตรงๆเลย ดีกว่าที่เราจะไปหาหมอดู หรือว่าจะไป หาหมอเดา บางที หลายครั้งคนที่ ป่วยแทนที่จะไปหาแพทย์ ก็ไปหา แบบทางเลือก บางที จะถูกคนที่ โกหกเก่งเนี่ย ก็จะบอกกับเราว่าเออเนี่ยโรคนี้รักษาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวฉันรักษาให้ก็ได้ อย่างเช่นพ่อเคยได้ยินเรื่องของการที่จะเอาไข่มา แล้วก็ มาทาบตัวแล้วก็บอกว่านี่นะมีคนยิงตะปูตะเปอที่เข้าไปในตับของคุณเดี๋ยวฉันจะเอาออกมาให้ไม่เชื่อคุณก็ลองลองเคาะไข่ลองดูสิ แล้วก็เห็นจริงๆตะปู ตะปูขึ้นสนิม แต่ที่เขาทำก็คือเขาขึ้นไปบนห้องแล้วเขาก็เจาะ ไข่แล้วก็เอาอะไรก็ได้เส้นผมก็ได้อาจจะเป็น ตะปูก็ได้หรือจะเอาเป็นเป็นบางทีหญ้าเส้นหนึ่ง ใส่เข้าไปแล้วก็เอากาวกาววิทยาศาสตร์ปิดแล้วตอนบ่ายมาก็บอกเฉลยเฉลยเนี่ยตอนนี้คนป่วยป่วยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ความจริงแล้วก็คือการแหกตานั่นเอง คือแทนที่เราจะไปหาหมอธรรมดา แล้วก็สวดขอพระเยซูเจ้าเนี่ยซึ่งเป็นทางดีที่สุด เราก็ไม่ควรจะเสียเวลาที่จะ มอบสุขภาพอนามัยของเรากับคนที่ขี้โกหกตอแหลนะครับก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้แก่เรา
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง